ครับก็ครั้งนี้การระบาดของโควิดนะครับอย่างที่พวกเราทราบนะครับว่าเป็นรอบที่3นะครับ ซึ่ง ถ้าเราดูกันจริงๆก็จะหนักกว่าทั้ง2รอบที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีการล็อกดาวน์จากทางการเนี่ยแต่ว่า ด้วยสถานการณ์นะครับด้วยมาตรการต่างๆก็ทำให้พี่น้องประชาชนนะครับ หลายคนนะครับไม่สามารถที่จะออกไปประกอบอาชีพได้นะครับแล้วก็ประกอบกับนะครับเป็นช่วงเดือนรอมฎอนเป็นช่วงของปิดภาคเรียนนะครับทำให้น้องๆหนูๆทุกท่านก็อยู่บ้านนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับได้รับความลำบากเป็นจำนวนมากนะครับผมและก็ทีมงานทุกคนนะครับก็คิดว่า เราน่าจะมีโครงการนะครับเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเป็นรอบที่3นะครับ ปีที่แล้วนะครับถ้าเราจำได้ช่วงนี้ของปีที่แล้วเราก็ได้ออกมาตรการนะครับแจกจ่ายข้าวกล่องให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ปีนี้นะครับวนมาครบรอบอีกปีหนึ่งนะครับเราก็ได้ทำนะครับโครงการนะครับสักครัวสรรเพชญอาสาขึ้นนะครับเพื่อแจกจ่ายอาหารปรุงสดให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับวันละ 2,500 กล่องนะครับเราได้ตั้งครัวไว้ที่วัดไซงามนะครับด้วยความเมตตาของหลวงพี่ยอดโดมสิริปัญโยนะครับท่านเจ้าวาดวัดไซงามนะครับอนุญาตให้พวกเราตั้งครัวที่นั่นนะครับต้องย้ำว่าเป็นครัวปิดนะครับเป็นครัวปิดเราไม่อนุญาตนะครับให้แจกจ่ายอาหารที่โรงครัวนะครับแต่ว่า เพื่อปฏิบัติตามมาตรการเราก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องตามชุมชนเองนะครับเพื่อเป็นการ เซฟนะครับทุกท่านนะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราทำนะครับนอกเหนือจาก มาตรการนะครับที่เราช่วยก็คือแจกข้าวแล้วนะครับ ยังมีมาตรการหนึ่งที่เราได้ทำมานะครับอีก 2-3 วันที่ผ่านมานะครับก็คือมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ปลูกฟักทองนะครับที่ปลูกพริกเขียวมันนะครับไม่ปลูกฟักเขียวนะครับปลูกแตงโมนะครับก็ที่ผ่านมาเราได้ไปเหมานะครับไปร่วมมือกับทางท่านนายกท้องถิ่นนะครับอำเภอตำบลแดนสงวนนะครับแล้วก็ ท่านนายกระโนดนะครับก็ไปเหมาสวนพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะลดนะครับ ภาระนะครับลดภาวะการขาดทุนนะครับลดภาระนะครับที่สินค้าไม่สามารถที่จะระบายออกสู่ตลาดได้ทันนะครับเนื่องจากว่าภาวะโควิดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับก็คือชายแดนไทยมาเลเซียเราที่ทราบกันอยู่ดีก็คือมีการปิดด่านนะครับแล้วก็ประกอบกับในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับทำให้สินค้าเหล่านี้นะครับไม่สามารถที่จะระบายออกไปได้ทันนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าห้างร้านเองนะครับร้านอาหารสถานที่บริการต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็ปิดให้บริการทำให้ความต้องการสินค้าเกษตรเหล่านี้นะครับ มีล้นตลาดทำให้ราคานะครับตกต่ำลงนะครับก็ในส่วนของพริกเขียวมันเองเนี่ยครับกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับตอนนี้ ก็ได้ออกมาตรการนะครับที่จะชดเชยราคานะครับให้กับพี่น้อง ที่ปลูกพริกเขียวนะครับเป็นจำนวนเงิน5 บาทต่อกิโลกรัมนะครับเริ่มทำตั้งแต่ 3 พฤษภาถึง 31 กรกฎาคมนะครับเป็นมาตรการเบื้องต้นก็หมายความว่าพี่น้องขายพริกเขียวแล้วเนี่ย ในราคา 8 บาทถึง 10 บาทก็จะได้เงินชดเชยอีก 5 บาทจากกระทรวงพาณิชย์โดยตรงนะครับก็รายได้พี่น้องก็จะอยู่ที่ประมาณ 14 บาทต่อกิโลกรัมอันนี้ก็เป็นมาตรการระยะสั้นที่จะช่วยเหลือพี่น้องนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 12 แล้วนะครับที่ครัวสรรเพชญ ได้ทำนะครับแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับเราตั้งเป้าไว้เนี่ยวันหนึ่ง 2,500 กล่องนะครับต่อวันนะครับก็แบ่งเป็นนะครับช่วงเที่ยงก็ประมาณ 1,200 1,300 กล่อง 1,500 กล่องนะครับแล้วแต่ ปริมาณนะครับที่แม่ครัวสามารถที่จะทำได้นะครับก็แต่ว่าขั้นต่ำเนี่ยครับยืนพื้นไปที่ 2,500 กล่องนะครับส่วนแจกจ่ายไปที่ไหนบ้าง นะครับเบื้องต้นเลยเนี่ยเราแจกจ่ายในเขตเทศบาลนครสงขลานะครับในตามชุมชนต่างๆเนื่องจากว่า อย่างที่เราทราบกันก็คือเป็นชุมชนนะครับเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะมีประชากรที่หนาแน่นแล้วก็เป็น อยู่กันเป็นจำนวนมากนะครับทำให้การออกไป ปลูกผักหรือว่าการออกไปเลี้ยงชีพดำรงเลี้ยงชีพโดยการเลี้ยงปลานะครับทำการเกษตรเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเนื่องจากว่าบ้านติดกันนะครับก็อาจจะมีความไม่สะดวกบ้างนะครับในการจัดการตรงนี้ก็พวกเราก็นำนะครับอาหารปรุงสดมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องตามชุมชนต่างๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะไปตามเขาลูกช้างนะครับที่เขาลูกช้างแล้วก็โรงพยาบาลสนามเราก็ได้มีการให้ไปแล้วนะครับ ทางตำรวจนะครับทางด่านฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็มีการ มีจุดคัดกรองต่างๆนะครับที่ขอความอนุเคราะห์ของพวกเราเข้ามาเราก็ให้นะครับเราก็ให้ตาม จำนวนนะครับที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับมีความสุขที่ได้ทำนะครับมีความสุขที่ได้ทำแล้วก็เราตั้งใจทำเพราะว่าเราถือว่าเราอาสาตัวเข้ามานะครับไม่ว่าจะมีตำแหน่งทางการเมืองหรือไม่มีตำแหน่งทางการเมืองก็ตามนะครับแต่ว่าเหมือนที่ผมเคยสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับผมก็ยังยึดมั่นในคำสัญญานั้นนะครับแล้วก็ยังทำให้กับพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับ ต้องขออภัยหากว่ากิจกรรมที่พวกเราทำอาจจะไม่ทั่วถึงบ้างนะครับแต่ว่าทุกกิจกรรมที่พวกเราทำเนี่ยครับตั้งใจทำไว้ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ให้มากที่สุดนะครับเราหน่วยงานเดียวเราเป็นหน่วยงานจิตอาสาหน่วยงานเดียวซึ่งไม่ได้ใช้งบประมาณของภาครัฐเลยนะครับใช้งบประมาณส่วนตัวทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้ทั่วถึงการที่เราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ทั่วถึงมันคงเป็นไปได้ยากนะครับแต่ว่าพวกเราก็ทำด้วยใจนะครับแล้วก็จะทำไปนะครับต่อเนื่องนะครับเราก็จะมีคิดกิจกรรม อื่นๆเข้ามานะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีตอนนี้เรามีรถ2คันนะครับทำอยู่ 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับในการฆ่าเชื้อโควิดนะครับ ฟรีนะครับฟรีบริการฟรีนะครับแต่พี่น้องสามารถนัดหมายได้เลยนะครับไปให้ไปเราไปที่ไหนเราก็จะไปให้นะครับให้ทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพนะครับรักษาสุขภาพดูแลตัวท่านเองแล้วก็ดูแลคนรอบข้างนะครับ โควิดรอบนี้นะครับเป็นรอบที่หนักหนาสาหัสพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็น ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ในจังหวัดสงขลาเราเองเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ทุกท่านนะครับปฏิบัติตามมาตรการทางที่ทางจังหวัดแนะนำนะครับให้ทางสาธารณสุขแนะนำนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองดูแลรักษาสุขภาพนะครับเว้นระยะห่างนะครับใส่หน้ากากอนามัยนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ไป รวมตัวกันในที่ที่แออัดนะครับพี่น้องครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับ ฝ่าผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับ
ลำบากมากค้าขายก็ไม่ได้ออกไปทำมาหากินก็ไม่ได้ต้องทุกคนต้องอยู่บ้านหมดอ่ะ เพราะพี่ปกติพี่จะขายข้าวกล่องแต่ตอนนี้ไม่ได้ขายไงแล้วก็เลี้ยงหลานตั้ง3 คนน่ะรายจ่าย มีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆที่ ดูแลประชาชนนะคะก็ขอบคุณมากนะคะ
ก็ บายใจ กับบ่ได้ไปช่วยกินกันตอนเดียวมือเตียงละ <laughs> ผู้เจ้ากินบ้างแล้วมันโหลดไปหลายบาทเลย อาคนอยู่ที่บ้านก็ขอบคุณมากแล้ว
ก็ดีครับช่วงนี้ก็ลำบากกันรู้อยู่แล้ว ครับ ช่วงโควิด ครับก็มาช่วยวันนี้โอเคครับผ่านครับอยากขอบคุณครับ ผู้ที่ว่าสนับสนุนให้ตรงนี้กับเราสามารถช่วยเราได้